Si no ne la.
สบายดีสบายดีหมดทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
สบายดี
Akha Yami เด้อมื้อนี้เนาะเฮามาอ่ามารีวิวบ้านหรือว่าพามาชมหมู่บ้านของสาวคู่เองคืออ่าอูว่าอยากอยากมาเห็นบ้านของเฮาว่าเป็นกันแบบว่าอยู่แนวใดเฮ็ดอิหยังหั้นนะ
แม่ แม่น อืม
ก็เลยว่าพาอูมานำเนาะทุกคน ก็อย่าลืมเข้าไป
ไป
อ่าติดตามช่องอูโล
ติดตาม ช่องอูเด้อเด้อ
เด้อแล้วก็มื้อนี้คือแบบว่ามาแบบอ่าสุดอาคารเลย เป็นสาวอาคารเลยทุกคน
แม่น รู้สึกอาคา
อ่าอูว่าอยากลองสุดอาคาเด้หั้นนะก็เลยว่าพานุ่งนี่งามกว่าคนอาคาอีกทุกคน
แม่น <laughs> รู้สึกว่าหน้าท้องหลาย
เบิ่ง
ย้อนแสงในนึงในฝั่งนี้
เห็นปะ
อันนี้
มานี่เนาะ
เออแล้วก็พาน้องสาวมานำน้องสาวก็โดนเติบที่บ่ได้นุ่งแบบนี้ก็เลยว่าเออเราก็อยากลองก็เลยว่าพามาถ่ายคลิปนำกันเลย
แม่น
นุ่งก็คือว่าจั่งใดเพิ่นน่ะบ่ได้นุ่งโดนแล้วเนาะ <laughs> เขินๆไผก็ท้วงว่ามันเขิน
แม่น <laughs> น้องโด เขินๆ
แล้วก็ตอนนี้คือตากล้องของเราก็คือตัวโยยเอ้ยเป็นบ่
อ่าตัวโยยหรือว่ามีตัวเนาะ
ตัว
มีตุ้ย
มีตัวสิ
<laughs> มีตัว
มีตุ้ย
เป็นบ่าวอาคารหนึ่งมือเด้อทุกคน
เป็นแบบอาคารหนึ่งมื้อ
แล้วก็เป็นสาวอาคารหนึ่งมือเดี๋ยวสิพาอูกับตัวเลาะบ้านเฮาเบิ่งเนาะว่าสิเป็นแนวใดเดี๋ยว
แม่น
สิเห็นเพื่อนแนวใดแล้วก็เขาสิตกใจหรือว่าแนวใดก็ <laughs> ลองพาเบิ่งเนาะเพราะว่า
<laughs> เราไปเบิ่ง
ของเฮาบ่คือกันเด้เนาะอันบ้านของอูกับของเฮามันบ่คือกันอยู่แล้วนะ
แม่น แม่น
แม่นแล้ว
แล้วก็คนแบบว่าชนบ่เป็นชนเผ่าเดียวอีกหั้นนะเขาก็อยากรู้เกี่ยวกับชนเผ่าอาคาเด้ก็เลยพาเที่ยว
แม่น ไป
ตอนนี้ก็คือเฮามาเปิดคลิปอยู่
โลซิงซา
โรซิงซา
โลซิงซาทุกคน
อืม
นี่
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าอาคาถ้าว่าบ้านอาคาอยู่ไสต้องมีโลซิงชา
อืม โลซิงซา
แบบนี้ทุกคน
โอ้ขี่นี่เป็นตาใจหายเนาะ
ใจหายใจคว่ำ
ใจหายเลยอ๋อยุ่ง
<laughs> ใจหายเลยกล้อง
ยุ่มยุ่มยุ่ม
ใจ
โอ
เออ
ตายบ่
้ติดหน้าผากเลย
สงสัย
ขาสัตว์ตัดชีวิตเนาะอูลองซานนี่เนาะ
โอ้ เป็นหยัง
แต่ว่าเดปีอันตอนนี้คือว่าอยากให้เขาอันตัวกับอูลองขี่เบิ่งแต่ว่าอ่ามาบ่ถึงช่วงนะทุกคนก็เลยว่า
มาบ่ถึกช่วง เอาเอา
ขี่บ่ได้มันผิดผี แล้วก็เขาเจ้าก็ตัดทิมแล้วช่วงนี้นะเขาเจ้าขี่ช่วงระยะเดือนสิบกับเดือนสิบเอ็ดนี่
อ๋อ อืม
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะมื้อหน้ามาเล่นใหม่
ได้ได้ได้มื้อหน้า
ในช่วงบุญเนาะมื้อหน้าสิมา
ช่วงบุญเทศกาลโลซิลินซา
กับอูสิมาไหม หรือว่าในช่วงงานของตูเนาะ เอาอ้าว งานอาคา
เอ้ยงานนะคะ
เอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจนะตกใจนะมิตูนะ โอ้โห โอ้โห
อาอาค่ะ
เย็นเย็น
ที่ชูแรกก็ไปทางเก่าอ่ะ
ก็ไปทางพี่บอก
ไปทางนี้เลยแหละ
นั่นเลยเนาะ
ไปทางเก่า
อ่านี่
<laughs> ตอนนี้ก็คือเราก็สิพาเลาะบ้านเนาะมันจะมีอ่ะอยู่ในบ้านนี่มันจะมีเส้นทางสามเส้นน่ะ มันจะเป็นสามเส้นขึ้นมาแล้วก็เมื่อกี้คือเราไปเลาะอยู่เส้นที่หนึ่งแล้ว
อ่า
แล้วก็ตอนนี้คือมาถ่ายเส้นเทิงเทิงดอยสุดๆแล้ว
อ่า
แล้วก็ช่วงนี้
ถึงถึงดอย
โอ้โห
มีหมากอันนั้น
หืม
มักรอด
มีหมากหลอด
อืม
อ๋อ
สิเป็นหมักรอดอ่ามื้อหน้าสีพา ทุกคนมากินเนาะกินแบบ
มากิน
ไสยะ
เก็บคาต้นเลยกินคาต้น
เก็บคาต้นกินคาต้นเลย
แล้วก็แถวนี้แมันอยู่แต่ก่อนน่ะ อยู่ดอยแล้วก็เขาจะไปใหญ่ไปอยู่ลุมหมดเลยอยู่บนทงเพียงอะนะ
อ๋อแบบนี้นี่เนาะ ตัวนี้นี่เขาจะเอาย้ายออกไปแล้วบ่
แม่นใหญ่ออกมาเลยหลายเฮือนเลย
เอ้าแล้วดินนี่ได้เป็นดินของไผบัดนี้
ของเขาหั่นแหละแต่ว่าเขาจะมาเฮ็ดสวน
แต่เจ้ายังสิเฮ็ดสวนอีหยังเลย
สิเฮ็ดสวนผักสวนอีหยังหั้นน่ะ
อ๋อ
อ๋อก็มามาเฮ็ดได้เนาะ
มาเฮ็ดได้บ่แม่นบ่ได้ทิ่มบ่ได้ทิ่มดิน
ดินอยู่นี่ฮั่นสมมุติว่าเขาเจ้ามีการซื้อขายกันนี่แพงบ่
แพงแพงคือในเมืองเลยอยู่บ้านเฮาน่ะ
แม่นบ่
แม่น แพงคือในเมือง
เป็นเป็นย้อนหยังจึงแพง
บ่รู้ว่าเป็นญ้อนหยังเพราะว่าดินอยู่นี่เริ่มแพงขึ้นมาแล้วเพราะว่าอ่าคนอยู่ดอยดอยกว่าเฮาหั้นน่ะ
อืม
คนอยู่เขตนอกเขตนอกแบบบ่มีไฟฟ้าก็มีเดะเขาเจ้าย้ายมาใหม่แล้วก็บางครอบครัวที่ว่ามีแบบว่ามีงบอิหยังหั้นน่ะเขาเจ้าก็ย้ายมาอยู่นี่
อืม
ที่จริงเขาเฮ็ดอันนี้ได้บ่
บ้าน
เพิ่นก็จะเข้า
<laughs> บ้านนี้คือปนกันได้อาคาหลายๆบ่อนเข้ามา
อ๋อ
แต่ว่าเป็นแบบว่าแบบเดียวกัน
อ๋ออาคาแบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน อาคาก็แบบภาษาบ่เข้าใจก็มีได้ทุกคนคืออันพงสาลีสินะเขาเว้าบ่เข้าใจเลยเขาเจ้าเว้ามานะแต่ว่าเขาเว้าเขาเจ้าเข้าใจแบบนี้
แม่นบ่
โอ้เป็นคนพงสาลีนี่ก็ไปมีส่วนเผ่าอาข่าคือกันว่ะ
หลายอาคาหลาย
อ๋อแต่ว่า ภาษาก็แบบมันผิดเพี้ยนแล้วก็บ่คือเก่าแน่เนาะ
แม่น
ขาย
แล้วก็อาคาแม่นมักจะอาศัยอยู่เขตภาคเหนือ
แม่น
สี่แขวงทุกคนมีแขวงพงสาลีแล้วก็หลวงน้ำทาอุดมไซบ่อแก้ว
อ๋อ
ประมาณนี้มีแต่สี่แขวงนี้ แล้วก็มันจะมีอยู่จีนแด แล้วก็อยู่เวียดแด
อืม
อยู่ไทยแด่
อยู่ไทยแดไทยก็หลาย
อืม
อยู่จีนต้นกำเนิดก็มาจากอยู่จีนหมด ทุกคนเลย
แม่น
อยู่สิบสองปันนา
ชนเผ่าอาข่านี่บ่
แม่น
อ๋อสิบสองปันนาว่ะ
แม่นเมืองลือหั่นเด้
อ๋อ
มาน้ำลือเลยอพยพมาน้ำลือเลย
อืมแต่ว่า
มีลืออยู่ไสมีอาคาอยู่หั่น
อ๋อ
<laughs> บ้านใดก็คือกันได้
สิ่ง
ลือ
เต็มก็ลือเนาะลือกับอาคา
อืม
แต่ว่านี่เป็นท่อได้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ
พ่อเอามาเฮ็ดเป็นรั้ว
ท่อน่าจะเป็นท่อที่ว่า
ถอน
ท่อท่อน้ำเสียเลยเนาะแล้วเขาจะเอามา
อ๋อเขาเจ้าอันมาเฮ็ดสวนกล้วยนะเออสวนกล้วย
อืม ส่วน
โอ้แม่นบ่
แล้วก็เขาเจ้ารดน้ำหั้นนะ
อ๋อ
คนจีนเขาเจ้ามาเฮ็ดสวนกล้วยหลายปีผ่านมาแต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้เฮ็ดแล้วสวนกล้วยนะมีแต่เฮ็ดสวนอ้อย
แต่ว่ามาบ้านมีตูนี่ที่สังเกตเห็นมีรถอันนี้เป็นจำนวนหลายเลยรถจักรแบบนี้นี่
แม่น
แม่นเพราะว่าทางบ้านเฮานี่นี่เบิ่งมันแข็งแรงนี่มันทนมัน
มันเป็นอันนี้
เป็นแนวนี้
เป็นหินเป็นหยังเนาะ
คันคันอ่าขี่รถเวฟรถน้อยอีหยังหั้นน่ะเพไว้
นี่ประมาณนี้
อืม แล้วอันนี้กุ้มโดนต้องไปซื้ออยู่จีนวะอันนี้
นี่เป็น บ่อยู่ลาวเขามาขายเด้เพราะว่าอ่าคือแบบว่ารถอันนี้บ่ได้ไปเอาอยู่จีนเด้อเพราะว่าจีนกับเมืองสิงห์นี่ติดๆกันประมาณแปดกิโลก็ฮอดจีนแล้วนะเขาเจ้าขี่มาขายเป็นแล้วก็ส่วนหลายแม่นอยู่เมืองสิงห์นี่คนจีนเต็มทุกคนเดี๋ยวสิกลายเป็นเมืองจีนแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แท้สี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้
คนจีนเต็ม
เพราะว่ามันติดกับชายแดนจีนเนาะ
แม่นติดกับชายแดนจีนแล้วก็
แม่นสังเกตเวลาไป
จีนเขาเจ้ามาเฮ็ดธุรกิจแบบว่าเฮ็ดแปลงรถจักรอิหยังหั้นนะแล้วก็มาขายเครื่องตลาดนี่มันจะมีอันตลาดแถวตลาดจีนตลาดลาวเลยแบบนี้
อืม
เต็มแต่จีนเลยตลาด
เต็มแต่จีน
เครื่องปรุงอะไรส่วนหลายก็เห็นจีนเวลาเราไปกินของกินอยู่อันฮ้าน
อืม
เมื่อวานนี้ไปกิน
เครื่องปรุงเครื่องใส่เครื่องกินอีหยังก็แม่นเบิดนะของกินเบิดนะ
เออของกินหมด
จีนจีนจีนแล้วก็
อัน ซ้ายอยู่นี่นะ
อยู่ อยู่เมืองซีนี่เขาเจ้าใส่เงินเงินหยวน
แต่เงินหยวน
อ๋อบ่แม่นว่ะ
แม่น
โอ้ยอยู่เอออยู่จีนติ
ส่วนหลายเขาเจ้า
อยู่ตัวเมือง
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่
อยู่
สิงห์
แหละเงินหยวนก็เอา
นี่นี่ว่ะอ้าวแม่นว่ะ
เงินหยวน
เงินหยวนก็เอา
เงินบาทเขาเจ้าบ่ฮู้เลยอยู่นี่
แม่นบ่
มันว่ะ
ตอนนั้นเราไม่ได้ไปอยู่พุ่นนะเรายังบ่พูดเลย
แม่น อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ถ้าบ่เฮ็ด
เออ
YouTube นะแท้
โอ้
มาเฮ็ด YouTube แล้วก็เริ่มเข้าใจเกี่ยวกับเงินบาทหลายขึ้นเพราะว่ามีเอฟ
อ๋อ
ซี ของ
เป็นคนไทยเนาะ
อ่าไทยหลายแปดสิบเปอร์เซ็นต์พู้นนะก็เลยว่าเออต้องได้เรียนรู้
อ๋อ โอ้อันนี้อันนี้อันนี้เป็นความรู้ใหม่เนาะเพราะว่า
แม่นแหละ
แม่น
แม่น
เขาเจ้าบ่มีชายแดนติดกับไทยเนาะแล้วก็
แม่น
เลยแบบว่าใช้แต่เงินหยวน
คือคือทางอันนั้นเนาะคือทางอันนั้นเขาจะบ่ได้ใช้เงินหยวนเนาะ
แม่นใช้เงินไทย
แล้วก็แต่ถามว่าเอาเงินหยวนไปเงินหยวนหันไปซื้อเครื่องได้บ่สิบ่ได้เด้อบ่ได้ราคาเต็ม
นั่นน่ะ
ต้องแลกก่อน
ต้องได้แลกแลกเปลี่ยนก่อน
อืม
แลกเปลี่ยนก่อนแล้วก็เงินจีนจะแพงเดี๋ยวนี้นะแพง
เงินจีนขึ้น
เอา
อืม
แม่นเงินจีนขึ้น
ทางนี้ก็เป็นนั่นโอ้เบิ่งเบิ่งผักอันนี้เขาบอกงามๆโอ้
กะหล่ำปลอดสารพิษด้วยค่ะ
อืม
นี่นี่ตัวนี้ก็งามหอมหอมหอมบัว
แต่ละเฮือนต้องปลูกไว้หน่อยนึงเพื่อกินฉุกเฉิน
หอมบัว เบิ่งเบิ่งหอมบัว
อืม
อืมโอ้งามเนาะตานางอันนี้งามไปซี่ใช่ปะ
โอ้ย
อันนี้ก็ของจีนแล้วนี่
ของไทย
เอาของไทยวะ
ตะนางของไทยของจีนอาจจะเป็นเป็นแพรบางๆเลย
เอาทางนี้ก็ทางลงไป
แล้วบริเวณนี้เป็นคอกหมูนี่เขาจะเฮ็ดติดกับเฮือนเลยเนาะธรรมดาเขาเห็นส่วนหลายเขาเจ้าสิเฮ็ดคอกหมูแบบว่าติดอยู่หลังบ้าน
บ่ตอนนั้นบ่มีเฮือนอยู่นี่ได้เขาจะมาเฮ็ดก่อน
อันนี้บ่มีบ้านใดแต่นี่อยู่ลุมหันบ่มีบ้านจักหลังคาเลยได้ตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเริ่มอ่าผู้ที่อยู่ดอยหั้นน่ะ
ย้ายลงมา
ซื้อดินแล้วก็ย้ายลงมาอยู่ลุมหมดแล้วเดี๋ยวนี้บ่อนใด
อืม
อืม
เพียงเขาเจ้าก็ย้ายไป
ให้มันมีหน้าบ้านเนาะ
แม่
กับ
คือส่วนหลายอันคนอาข่าอยู่บ้านอาข่าน่ะบ่มีหน้าบ้าน
อ๋อ
เพราะว่าอันเวลาแบบว่าเราบ่มีของกินอิหยังบ่ซี้นะ แล้วก็อ่าอยู่แบบอบอุ่น อยากอยู่แบบ
อ๋อ
อืม
อบอุ่นแด่แล้วก็เวลาเราบ่มีขาดเหลืออิหยังก็ยืมกันได้ง่ายอิหยังหั้นนะ ประมาณนี้
ยังอยู่แบบเป็นชุมชนน้อยๆโอ้เฮือนหลังนั้นถือว่าใหญ่เด้หั้นนะ
อืม ยัง
มีเงินแบบใบเนาะ
หาหามีเฮือนหลังนี้หลังเดียวที่แบบว่าเป็นทรงแบบ
ให้ทันสมัย
มาสมัยใหม่
ทันสมัยใหม่
โมเดิร์น
แต่อยู่พี่นี่เว้าเรื่องอาหารการกินที่เป็นเอกลักษณ์นี่คือสิบ่หลุดกับหมักถั่วเน่าแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าหลวงอำทาขึ้นชื่อเรื่องหมักถั่วเน่า
แม่น
แม่น
เพราะว่าสิเป็นอ่าข้าวซอยข้าวแลงฟืนเนาะ
แม่นอันนั้นเป็นอาหารลื้อ
อย่าว่าแต่อ่าเขาเจ้าสิเฮ็ดข้าวซอยข้าวแลงฟืนก็เห็นมื้อนี้มีตู้เฮ็ดเอาไปเฮ็ด
แจ่ว
แจ่วหมักส้มน้ำโอ้โหหากก็เคยกินครั้งแรกเว้าแท้เลย
อ่าก็อันส่วนหลายจะแบบว่าเมืองลื้อเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดตามแบบนี้นะ
อืม
ก็มาฮอดเฮือนตู้ละ
ก็เฮ็ดตามคันว่ามันแซ่บเราก็เอามาปรับปรุงเอามาปรับปรุงเป็นของตัวเองเนาะ
แม่น
เอามาเฮ็ดเอามาแต่งกินมักตัวใดก็เฮ็ดตัวนั้นบ่มักก็บ่กิน
เพราะว่าส่วน ส่วนหลายอาหารหลักของอาข่าก็บ่ค่อยมีหลายมีแต่อ่าถ้าว่าข่าไก่ก็ต้มข้าวใส่แบบนี้
โอ้
ไก่แบบนี้นะ
โอ้คือสิแซ่บเนาะ
อืม
<laughs> เดี๋ยว
ข่าไก่ต้มข้าวใส่
เดี๋ยวสิลองต้มให้เบิ่ง
จัดไปจัดไป
ไป
จัดไปคลิปหน้าเลย
แม่นแม่นเพราะว่าตัวใส่ใส่แห้งเนาะ
<laughs>
<laughs>
พอหยอกพอหยอก
โอ้
โอ้โอ้ไบเกอร์โหดหลายโหดหลายโหดหลาย
โอ้
เฮ้ย
แข็งแรงขนาดสาวอาข่านี่
ขนาดผู้หญิงได้นี่สาวยิงสาวอะค่ะ
ผู้หญิงขี่ได้หมดคนเลย
มันว่าเจ้าก็ได้เหรอ
ได้อยู่แต่ว่าบ่กล้าขี่เคยขี่สองเทื่อแล้วก็ล้ม
ได้อยู่ <laughs>
ขาขาสั้นเดี๋ยวบ่ถึง
กะ โอเค ตอนนี้ก็คือมาฮอดเฮือนเฮาแล้ว แต่ว่าสิละสิพาเขาเจ้า
อืม
เลาะอีก
เป็นเงินของมิตู้เนาะ
นิดนึง อันนี้เป็นเฮือนของเราแล้วก็ฟืน <laughs> ไปตัดอยู่สวน
ส่วนหลายฟืนนี่สิเป็นช่วงที่ว่าเขาเจ้าต้องได้บันมาแล้วก็มากองไว้บริเวณข้างเฮือนเนาะเพราะว่าสินำใช้ครัวอยู่ครัวกิน
แม่น
เพราะว่าอยู่พี่เขาเจ้าบ่ได้ใช้เป็นประเภทเป็นเตาแก๊สเนาะเขาเจ้าสิใช้เป็นดังไฟเอาอยู่ในครัวเฮือนคันว่าบ่มีนี่ไปยืมกันได้บ่ฟืนนี่
บ่ได้
บ่ได้ ต้องไปตัดตัวเองขี้คร้านก็บ่ได้ใส่เลยได้
เขาเจ้าก็สิจมเนาะโอ๊ยขี้คร้านบ่ต้องใช้
คืออันสมัยก่อนนี่เขาเจ้าว่าอันเฮือนใดบ่มีฟืนกองไว้แบบนี้นะแสดงว่าผู้หญิงหรือว่าครอบครัวนั้นขี้คร้าน
เฮ้ย
เด้คือกันเลย
โอ้บ้านเดียวกับบ้านเดียวกับแม่อูเลยเว้าแนวนี้เลย
เออแม่บอกว่าสมัยอย่างน้อยอันคาถาแบบเฮือนไผ
แบบนี้ได้
อืม
ที่มีลูกผู้หญิงแล้วอันอยู่กองล่างบ่มีฟืนเนี่ยแสดงว่าผู้หญิงอยู่เฮือนนั้นขี้คร้าน
เออ
อ๋อสิสังเกตเนาะเฮือนมีตู้ซีแบบมีฟืนเนาะประมาณ สองสาม ต้นเนี่ยเนาะ <laughs> ว่าหยอกว่าหยอก
แสดงว่าขี้คร้าน
แสดงถึง <laughs> แสดงถึง
เว้ายอก
<laughs> อ๋อบ้านบ้านสาวคู่กันหลายให้กันเนาะเมื่อกี้เนี่ยที่เขาถ่ายมาเห็นให้เห็น <laughs> แสดงถึง
แสดงว่าขี้คร้านบ่นี่
อะไรวิธีการ
อ่าอ่าเฮาบ่ค่อยมีเวลาไปหาฟืนส่วนหลายก็อีแม่กับน้องไซไปตัด
เออ
อืม
สมัยก่อนน่ะ
เขาก็ไปตัดได
สมัยก่อนคือแบบว่า
เขาก็ไปตัดใด
ผู้ชายผู้ชายอาคานี่เฮ็ดเวียกน้อยส่วนน้อย แล้วก็เขาเจ้าบ่ตัดฟืน
อืม
แต่ว่า
อืม
มาฮอดปัจจุบันนี้เขาจะขี่รถสามล้อแล้วก็ให้ผู้ชายตัดแล้วก็ผู้หญิงมีแต่กองกองขึ้น
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
แบบนี้ แบบว่าให้ ช่วยๆกันหั้นนะ
อ๋อ
อืม
คือสมัยก่อนนี่ผู้ชายจะแบบ สบายสุดๆเลยถ้า
ผู้ชายเด้
แม่นสบายกว่าผู้หญิงหลายเท่าเพราะว่า
อืม
แต่ก่อนบ่ได้มีโรงสีข้าวเด้
อืม
แล้วก็ตามข้าวกับผู้หญิงตักน้ำไปตักอยู่น้ำห้วยผู้ใดบ่บ่ได้มีน้ำดื่มแบบนี้นะ
อืม
อืม
แล้วอันนั้นก็ผู้หญิงแต่งกินครัวกินอิหยังก็ผู้หญิงหมด
อ๋อ
บอกบอกเขาทางนี้ทางนี้นี่ก็เป็นหมู่บ้านเนาะเพราะว่า
แบบนี้
ตามที่เห็นนี่อาชีพหลักของเขาเจ้ามันปลูกอ้อยแม่นบ่
แม่นปลูกอ้อยแล้วก็ยางพารา
อ้อยแล้วก็ ย่างพลา
ยางพารา
โอ้อยากพาราได้เด้เนาะเพราะว่า บ่ย้อนว่าบ่เห็นช่วงนี้เขาเจ้าแบบว่าช่วงเป็นฤดูแล้งก็เลยแบบว่ากรีดยางบ่ได้แม่นบ่
โอ้ยบ่ได้แล้วแต่ว่าอันนั้นมัน
เขาปิดหน้า
มันปิดแล้วแล้วก็น่าจะออกอยู่แต่ว่ามันจะมีช่วงได้ช่วงตัดอ้อยกับช่วงปาดยาง
บอกจะบอก
อ๋อมันจะเป็นช่วงเป็นช่วงมันเนาะ
ตัดอ้อยก็หนักแล้วก็ก็เลยว่าไปปาดบ่ได้นะ ก็เลยว่าให้แปลงช่วง <laughs> ช่วงหน้าหนาวก็จะปาดยางแต่ว่าบ่ตัดอ้อยแล้ว
แต่ว่าช่วง ช่วงนี้นี่ใบมันตายเราสามารถกรีดได้ป่ะ
ก็
มันบ่มีใบนะช่วงใบไม้ร่นนี่
ก็ขีดได้แต่ว่ายางยางมันก็สิออกหน่อย
แม่นแม่น
ความหมายว่าเฮาขีดมันตลอดเฮาบ่ให้มันพักน้ำยางออกตลอดมันก็อายุการนำใช้งานของต้นยางนั้นก็สิเนาะ
ทางนี้บ่
มันก็จะสั้นลง
สิสั้นขึ้นเออสิสั้นไวหั้นน่ะ
ทางนี้
ลิงหน่อย <laughs> ลิงหน่อยเต็มตลอด
ที่มังมันน่ะที่เฮากินอยู่หั่นไอทิวอะตัวเองมันพันสุกไง
แม่นเหรอ
เออ
โอ้ตัวแดงๆหั่นวะ
เออมันพันสุก
มักอีกก็
ฟังมัน
มาไข่เมื่อกี้นี่เอิญมาไข่วะ
แม่นมักไข่เมื่อกี้แต่ว่าอันนี้คือมักมันได้บ่แม่นมักข้านี่มักไข่
บ่ตัว ฟังมันฟังมัน
อืม เอาตกลงกันดีๆได้มากยัง
อันนี้คือมักมัน
มักมัน
มัน
มักไข่จากอ่าส่งเออ
มาขายมันดอกแดงๆอ่ะ
แม่น
สังเกตเห็นผู้สาวอาคานี่งามเนาะ
นี่อยู่ฝั่งนี้
งามบ่นี่
อืออือบ่ปฏิเสธจังหน่อยปฏิเสธแน่หน่อยนึง
บ่แล้ว
หน่อยนึงก็ดี
<laughs> ยังงาม งามเนาะ
นี่ทางนี้
ประมาณนี้เลย
เขาเจ้ากะสิตากเครื่องอยู่บริเวณข้างๆเนาะเฮ็ดเป็นห้าวเข้าไปแล้วก็ตากเครื่อง แต่ว่าเว้าเรื่องหัวเรื่องสวนนี่เขาเจ้าเฮ็ดแบบแบบนี้เนาะบ่มีพื้นที่เขาเจ้าไปเฮ็ดที่ไส
อ๋อมันจะมีอันไปเฮ็ดอยู่นาเด้มีนา
อืมมีนาแล้วก็
อยู่เขตอยู่เขตนอกก็มันจะมีอ่าไร่เขาเจ้า เอาไว้เฮ็ดสวนหั่นน่ะ
อืมอุ้ยทางนี้ยังบ่ได้ไปจักเทื่อเทื่อ ไปเบิ่งบ่เพราะว่าทางนี้นี่สังเกตเห็นเป็นเฮือนแบบ สมัยก่อนเนาะ แบบเก่าๆเลยแต่ว่าเขาเจ้ามาอยู่นี่เขาเจ้าเริ่มปลูกเฮือนแต่ใส่หาใส่ แต่พี่หาพุ่นหรือว่าพุ่นหาพี่
อ๋อแต่พี่หาคุณ
อ๋อ นี่เนาะ
ประมาณนี้
เป็นหมู่บ้านของเขาเจ้าอุ้ยแต่ว่าทางนี้นี่คักเด้ แท้ สำหรับข่อยนี่คือว่าคักแต่ว่าสำหรับพวกเจ้าคือสีธรรมดาไปละ <laughs> แมน
เพราะว่าเบิ่งตลอดเด้
แมนเขาเจ้าเบิ่งตลอดเขาเจ้าคือสิธรรมดา
อ๋อ อันนี้สุดสุดมั่นเลยกองฟืนนี่
ไม่รู้
เออ
อันนี้มีลูกสาวจะคน
<laughs> มัน ลูกสาว
ฮะ
คนที่บอกคนหนึ่งบอก
อืมทางนี้เป็นทางยางไปเนาะ ก็เป็นแบบว่า ส่วนหลายเฮือนแบบนี้ซีโบเป็น โอ้ยแต่ว่าเฮือนหลังนี้มีหัว ส่วนหลายเฮือนอยู่พี่เขาเจ้าซีโบเป็นหัวกั้นเป็นแบบว่ายางทะลุหากันได้เลยเนาะ
แม่ แล้วก็อันนี้บ่แม่น
ยืมโคกยืมเกลือ
บ่แม่นแบบเก่าแท้ๆเลยเฮินอันนี้แบบเก่าแท้ๆมันจะมุ่งยาคา
แม่นวะ เนี่ยค่ะ
เนี่ยถามว่ามีสังกะสีคือสมัยใหม่แล้ว <laughs> สำหรับเฮาได้เย็น
มันก็อยู่
กา
ดีก็
กาสมมุติว่ามันแบบปรับแต่งเป็นสมัยใหม่กะเฮาก็บ่บ่ได้ว่าตีเนาะเพราะว่าสมัยก่อนคันมุงหญ้าคาอายุการนำใช้งานมันก็สิน้อยกว่าเนาะ
แม่นก็เลยว่าเริ่มมาใส่สังกะสีนี่แหละ
สังกะสีราคามันก็บ่ได้ว่าแพงเนาะเซตเทื่อเดียวแล้วก็จบ
ที่ได้ที่วันนี้เนาะสุดแล้วเด้จำละ
อืม ก็สิประมาณนี้แหละติเนาะหมู่บ้านเนาะ
ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็คือเลาะเลาะออม
พาเลาะ
อืม
บ้านแล้วทุกคน
ตอนปิดท้ายนี่เดี๋ยวตัวสิเข้านำซะ <laughs>
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาพาอูกับตัวเลาะหมดบ้านแล้วเดี๋ยวค่ะลอยหมดแล้วเนาะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิปิด สิปิดคลิปอยู่นี่เลยเนาะทุกคนเลาะบ้านแถวอันบ้านของเฮาหมดแล้วร้อยกว่าหลังคาเฮือนยังจน
แมน ยางจนลอย
เลยเลย
อืม
<laughs> เราสิฮู้อิหยัง
งานเก็บค่าลอย
เมื่อยเวละ
เดี๋ยวแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แมน
แต่ประมาณนี้เนาะ
เลย
ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย